สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูรถยนต์นะครับผ่อนเท่ามอไซค์นะครับมาดูว่าเป็นรุ่นไหนตามมา เป็นเจ้า TOYOTA HILUX Tiger นะครับคันนี้นะครับเป็นปี ศูนย์ห้า เครื่อง สองพันห้า ดี โฟร์ ดี นะครับ รถรุ่นนี้โคตรอึดนะครับพี่น้องใครเคยสัมผัสมาจะรู้นะครับนี่ฮะ มาสภาพเดิมๆนะครับคันนี้โคมไฟใสสะอาดกระจังหน้าครับสวยเด่นนะครับทะเบียนสุรินทร์อันนี้สภาพเดิมๆไม่ได้เก็บงานครับ ข้างครับมาล้อก่อนเลยครับนี่ฮะสังเกตดูเป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับยางดอกเต็มแน่นอนครับหมอยังติดอยู่เลยครับส่วนชุดสีข้างๆนะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ารถเราไม่ได้เก็บงานเดิมๆมาเลยนะครับแต่รับประกันไม่เคยเจออุบัติเหตุหนักแน่นอนครับ มาดูด้านท้ายต่อครับพี่น้องด้านท้ายก็นี่ครับ สไตล์ของ Tiger นะครับมือจับเป็นชุบโครเมียมแล้วนะครับส่วนไฟท้าย ก็จะเป็นไฟท้ายที่ สมบูรณ์ทีเดียวครับยังไม่มีรอยร้าวรอยแตกใดทั้งสิ้นนะครับ กระบะติดตั้งแม็กไลเนอร์มาเรียบร้อยนะครับตรงรุ่นแน่นอนนะครับแข็งแรงทนทานไม่บุบไม่ถลอกแน่นอนครับ มาดูภายในต่อครับ ภายในก็เบาะเป็นเบาะผ้านะครับเกียร์กระปุกนะครับนะครับ ส่วนชุดคอนโซลนะครับหน้าสะอาดนะครับภายในกว้างนะครับคันนี้เป็นรถกระบะแคปนะครับที่น่าใช้งานเลยทีเดียวนะครับ นี่นี่พวงมาลัยก็เดิมนะครับเบาะเดิมภายในเดิมหมดสะอาดสะอ้านนะครับใครได้ไป ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ที่เด็ดเลยครับรถปีศูนย์ห้าแต่ดูเลขไมล์ครับ สองแสนหนึ่งพัน กับอีกสามสิบสี่กิโลเท่านั้นนะครับ โคตรสมบูรณ์นะครับคันนี้มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงแน่นอนครับ ฟิล์มติดใหม่รอบคันนะครับ เป็นฟิล์มปลอดนะครับขับขี่ปลอดภัยกันแสงได้แน่นอนนะครับ เจ้า ดี โฟร์ ดี ครับเครื่อง สองพันห้า คันนี้ มาดูความเดิมครับ นี่ถ่ายก่อนนะฮะนี่ครับเครื่อง ดี โฟร์ ดี ครับ เป็นเครื่อง สองพันห้า ภายในห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับแบตเปลี่ยนใหม่ลูกใหม่นะครับ ใช้งานมาพอสมควรแต่รถเลขไมล์น้อยมากเลยนะครับเนื่องจากว่าเจ้าของใช้มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงใครสนใจคันนี้นะครับ ราคาค่าตัว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง สามพัน นะครับกำเงินมา หนึ่งพัน บาทเพื่อมาจองนะครับดำเนินการให้ถึงที่ถึงบ้านแน่นอนครับ สวัสดีครับ ครับสนใจนะครับราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทผ่อนเริ่มต้นเพียง สามพัน นะครับ สนใจโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เจ็ด เก้า หก เจ็ด หนึ่ง นะครับติดต่อทางช่องทางเพจ Facebook ก็ได้นะครับ TikTok YouTube ติดต่อได้ทุกช่องทางเลยครับพี่น้อง รถดีรถสวยเดิมๆสภาพนางฟ้าขนาดนี้อยู่ไม่นานแน่นอนครับ